โอเค ครั้งนี้ผมเปลี่ยนตัวมั่งดีกว่า ตัวนี้ละ กันนะ ครับ
We have no choice but to win.
ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันวาร์ปได้ใช่ปะ สามารถแบบเปิดประตูวาร์ปได้
Time to win and stay alive.
เฮ้ย มันเอาหุ่นยนต์ว่ะ หุ่นยนต์นี่แบบถ้าใครเคยเล่น Call of Duty นะครับ มันแบบสามารถยิงแบบสไปเดอร์แมนได้นะครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดบางคำก็ขออภัยด้วยนะครับ
I say we land here.
ใครเคยดูพี่โอปอลโคนี่บ้าง
Copy that.
ผมก็เหมือนเขาเนี่ย <laughs> แบบพูดไม่ค่อยชัดไง เข้าใจปะ คือแบบมันหัดพูดไม่ได้เว้ยทุกคน คือแบบมันพูดได้เป็นบางคำอ่ะ นะครับ แล้วแบบประเด็นคือเป็นคนพูดไวด้วยนะครับ มันก็เลยแบบขัดไปนิดนึงนะครับ โอเคมา เขาบอกว่า APX วิ่งประมาณ 60 เฟรมขึ้นเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะ ก็ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็อัดคลิปได้ก็แล้วกัน แต่ว่าไลฟ์นี่ผมไม่แน่ฮะ
Opening fire on the enemy. Reloading. Enemy down.
โอ้ ปืนคนไม่มีเลยวะ ปืน คนบ่มี
I am taking
เลยอะครับ
More. Here I go. Reloading.
โอ้โห ปืนคนไม่มี ไอ้ดาวนี่ผมจะเอามา ทำไมวะ
Last member. Good work, team.
First blood. Good work.
โอ้โห ปืนกล
Reloading.
ปืนหาได้จากที่ไหนเอ่ย ฝั่งคันนู้นมีไหม อยู่ไหนวะปืน
Giving my shields a recharge.
ปืน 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 ตรงนี้เพื่อนน่าจะฟาร์มไปหมดแล้วนะครับ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเพื่อนมันฟาร์มไปหมดแล้วว่า โอ้โห ปืน ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน ปืน ปืน ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน ปืน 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 เฮ้ย ปืน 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 อันนี้ โอ๊ย มีปืนไหม เฮ้ย มี เคได้ปืนแล้ว ใช้ มันใช้กระสุนอะไรวะ อ๋อ นี่ไง เราได้เก็บมา ไอ้นี่เอาออกไป ไอ้นี่เอาออกไป เอาออกไป โอเค อันนี้อะไร ของแข่งปืนนะฮะ โอ้โห วงก็อยู่ไกลดีงามพระราม8
Firing. Reloading.
ผมต้องไป ทางไหนอะ ขึ้นนู่นเหรอ
The ring is not close.
เดี๋ยวดูแมปดิ
Enemy down.
ก็อ้อมไป นี่ออกจากนี่เราไปนู่นได้อ๋อนี่ไง
Opening fire on the enemy.
ไปคนเดียวอะ
Reloading.
เฮ้ย เปิดเจอของดี
Warning. Ring movement in progress.
I can see that the ring's moving on the map.
โอเคครับผมต้องขึ้นไปโหนข้างบนนะครับ ผมก็มาคนเดียวด้วยเนี่ยเพื่อนหายไปไหนหมดโอเคเพื่อนกำลังตามมาละ สีฟ้า กำลังมา
Giving my shields a recharge.
อ้าวแล้วผมต้องไปโหนตรงไหนวะนะ
Attention. Delivering care package.
อ๋อตรงนี้มีที่โหนไปอยู่ อะ
Incoming care package. Giving my shields a recharge. The distance between us is vast. Focus on your map.
ดูของแป๊บ มีอะไรบ้างระเบิด ต้องเก็บระเบิดไว้ฮะ อันนี้อะไรอะ โอเค เอาไหนวะที่โหน อ้าวอยู่ไหนอะอ๋อนี่ โอเค มา เข้ามาเข้ามา อะไรวะนะ airdrop เหรอ เฮ้ยมีคนนะเฮ้ย มีคน ไม่ค่อยมีกระโขบอะยิงไม่ได้อะ
Got them.
นั่นไง
Get ready, it's zipline time.
กระสุนก็มีน้อย ดีงามพระรามแปด กระสุนก็มีน้อย ต้องไปฆ่ามัน
Might be something good this way.
ต้องไปฆ่ามัน เข้าวงก่อนดีไหมวะ
Half the squads remain.
อยากฆ่ามันวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่โดนเลยโอ้โหมันยิงกูโดนกูยิงมันไม่โดน
Firing. Reloading. And income. Grappling.
อย่าบอกนะว่าปืนนี้มันยิงไกลไม่ได้อะ
To kill us. There's another squad.
<laughs> เอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
The whole squad. Exciting.
Phasing.
วิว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 ฆ่ามันให้ได้
Grappling.
Go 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 แล้วกูจะขึ้นไปยังไงอะอ๋อนี่ ต้องข้ามโอ้โหเชี่ยวงก็จะมาแล้ว มาห่วงฆ่าคนอีก ฆ่ามันให้ได้
Marking our surroundings.
อยู่ไหนเอ่ย มึงอยู่ไหน
I am taking fire, friends.
มึงอยู่ไหน
Reloading.
โอ้ยเหี้ยวงมาโอ้โหมันอยู่ในวงครับจังหวะนี้มันอยู่ฝั่งวงครับ
I killed an enemy. Recharging.
จังหวะนี้ผมไปก่อนแล้ว ผมไปก่อนแล้ววิ่ง go ต้องอ้อมต้องอ้อม
Wow, looks like that was the last one in the squad.
รอดไหมรอดโอเค เฮ้ยเพื่อนโหดจังวะ โอ้เพื่อนยังโหดเลยอะ เฮ้ยผมยังไม่มีเกาะเลยทุกคน โอเคครับรอดโอ้โหเพื่อนยังโหด เพื่อนอย่างโหดโอ้โหเกาะมีเกาะมีกระเป๋ามีเกาะครับ มียาโอเคมีนี่โอเค ใช้ของพร้อม เอ้ยมันมีกระสุนปืนเปล่าวะ
Replicator incoming.
มีเอ้ยไม่มีวะ อันเนี้ยมีปะไม่มี
Who's ready to fly on a zip line? I am.
เฮ้ย
Scanning the area.
ของอะไรที่ไร้ค่าเอาออกไป เก็บของดีๆไว้ นี่ไงโอ้โหเฮีย เอ้ยโอเค แค่นี้คงพอนะฮะ โอเคของก็เกือบพร้อมแล้วนะฮะ อันนี้มีอะไรไหมมีหมวก เก็บไม่ได้ แค่นี้โอเค โอ้
Thermite grenade out.
โอ้
Marking our surroundings.
แค่ โหเฮียเพื่อนแม่งอย่างโหด
Firing.
ว้า
Reload.
ก็มาดิครับ
Hold on.
โอเค
In progress.
โอ้ของดีมีคุณภาพ
Already inside the ring.
ระเบิดมันเก็บไม่ได้แล้วอะโอเคฮะ โอ้ยยังเอาอะครับ
Care package being delivered.
โอเคตอนนี้เราอยู่กลางวงเลยนะครับ
Package coming in.
นะ โอเคโอเค ผมอยากให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยว่ะเกมเนี้ยหนุกดี นะ
Firing. Reloading.
มันยิงใครวะ
Fire, friends.
คนในบ้านเหรอ
Round 3. Beginning ring count.
เฮ้ยได้วะได้วะได้วะ ได้วะ
I am down.
บุกเลยครับจังหวะนี้รอเฮียอะไรครับ
Replicator incoming.
บุกเลยครับ
Frag out. Reloading.
โอเคดาว
Enemy down.
มาก็มาดิ ว้าว โอ้ my god
That's the last one. Nice work.
โคตรมัน มีอีกปะ มีอีกไหม หมดแล้วนะ เฮ้ย เพื่อนดาวอะ
One second, we got this.
เพื่อนแป๊บ เออ ตื่นขึ้นมาเพื่อน โอเค โอเคครับ คือตอนนี้เราต้องเข้าวงนะครับ เฮ้ย จิบหายอะ ไปไปไปเพื่อนไป
To fly on a zip line. I am just us.
โอเคได้อยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮียละ
The ring's close.
มันอยู่ไหนวะ โอ๊ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฆ่ามันเพื่อน ไหวป่ะโอ้โหดีงามพระรามแปด เมื่อกี้เหมือนกับลนไปนิดนึงครับเมื่อกี้ผมงงปุ่มอยู่ไง <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับกับเกม Apex Legends นะครับบาย